คือหนังสือเล่มนี้เพิ่งแกะกล่องสดๆใหม่ๆเมื่อกี้เลย ตั้งแต่เข้าสู่วงการของคุณแอมนะครับ ก็หลุดออกมาไม่ได้อีกเลยหนังสือแต่ละเล่มที่คุณแอมเขียนออกมาคือดีมากนะครับ อย่างเล่มนี้เอายังไงดีล่ะกับ TikTok อันนี้คือแบบแค่อ่านสารบัญก็อยากอ่านแล้วอะครับผมอย่างเช่น วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของเราก่อน เขาจะบอกว่าวิธีวิเคราะห์เนาะหลักการทำคอนเทนต์บน TikTok หรือว่า part เจ็ดรวมกฎและข้อห้ามสำหรับคนทำ TikTok นะครับผม คือแบบ เฮ้ย มันน่าสนใจมากอ่าสำหรับคนที่เคยทำ TikTok หรือว่ารู้สึกว่าทำไม่ปังสักทีนะครับ ผมรู้สึกว่าเล่มนี้น่าจะช่วยคุณได้นะ ลองซื้อมาอ่านดูคือข้างในเป็นสีสีด้วยอ่ะ แล้วก็การจัดวางของเขาก็ดูน่าอ่านนะครับ เพราะผมเป็นคนที่ไม่ชอบถ้าเกิดเปิดออกมาแล้วมีแต่ตัวหนังสือแล้วก็ทั้งหน้าแล้วก็เต็มเล่มนะครับ ผมจะรู้สึกว่ามันจะอ่านยากแต่ว่าอันนี้เนี่ยเห็นไหมมันอ่านแล้วรู้สึกว่ามันดูมีสาระดูมีแบบอ่าเป็นช่องๆดูแล้วเข้าใจง่ายดีนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสั่งซื้อด้านล่างได้นะครับ